คู่รักคนดังควงแขนฉลองครบรอบแต่งงาน3ปีกันแล้วล่วคะค่ะอีกหนึ่งคู่รักที่แฮปปี้และอบอุ่นสาหรับครอบครัวของนักแสดงพิธีกรสาวใหม่สุคนทวากับสามีดีเจต้นสอดระพงจิตสุนทรโดยทั้งคู่นั้นได้แต่งงานกันไปเมื่อวันที่14พฤศจิกายนปี2562ายที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้มีทายาทด,ด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องชินะโดยพี่ๆแฟนคลับจะได้เห็นความน่ารักของพวกเขาผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อย และล่าสุดตอนวันนี้14พฤศจิกายนก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน3ปีทางด้านดีเจตนก็นได้โพสต์ข้อความว่าปีนี้มีอะไรเยอะมากชีวิตที่แสนสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้วตอนนี้หลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ําำยังคงย้ำคำเดิมว่าต้นจะดูใหม่ตลอดไปหลายๆเรื่องราวเป็นบทพิสูจน์เรื่องของเราขอบคุณทุกองค์ประกอบที่ทำให้มีวันนี้ปีนี้ฉลองกันเรียบง่ายตาม สไตล์เรารักมามีนะครบรอบฉลองแต่งงานแต่งงานสอสอฉันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดหมดใจ #14 พฤศจิกายนคุณอะไรแต่งงานกับหมี ในขณะที่ทางด้านสาหมาเองก็ได้โพสต์ว่าครบรอบแต่งงานกันมาสามปีไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะว่าพูดน้อยแต่ผู้หญิงคนนี้เน้นจริงจังจริงใจไม่เจ้าชู้ทําแต่งงานหาแต่งเงินเลี้ยงแต่ลูกพี่จะเป็นผู้ชายที่สบายใจที่สุดในเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลผู้หญิงคนนี้เลยไม่มีอย่างแน่นอนเรื่องนอกใจทใําไมพี่เสียใจพี่จงเอาสมาธิที่มีคิดเรื่องพวกนี้ไปหาเงินพันล้านได้เลยนะไม่จาให้รกเปลืองสมองอย่างแน่ๆรักนะ โดยทั้งคู่ก็จะพากันไปทานอาหารนอกบ้านแบบเรียบง่ายเพื่อเป็นการฉลองวัดครบรอบโดยสาวใหม,ม่เองก็บอกว่าฉลองครบรอบแต่งงานของหนูก็จะมีอีกสองคนที่หนูรักและเขารักหนูด้วย #chaabu ทำกลางแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจและชื่นชมในความน่ารักของพวกเขาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะคะ่ะ